เป็นอุบัติเหตุที่ชาวบ้านฟ้องเลย รถกระบะ2คันลักษณะเนี่ยเหมือนขับซิ่งกันมา แล้วแข่งกันมาบนถนนที่คนอื่นเขาขับขี่กันนะคะ
ครับ
สุดท้ายคันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้าไปชนร้านข้างทางพังเสียหายยับเยิน แล้วมีน้องเยาวชนหญิงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถูกชนบาดเจ็บไปด้วย1คนค่ะ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ ที่เกิดเหตุเป็นร้านอาหารนะคะ เราให้ดูคลิปด้านนอกก่อนนะคะที่มาเร็วมากแล้วก็เสียหลักแล้ว
ครับนี่ หมุนมาเลย
หมุนติ้วแล้วตุ่มเข้าไปแล้วปรากฏในร้านนี่มีคนอยู่เต็มเลยทั้งทางร้านเองทั้งลูกค้าเองนะคะหนีกันแทบไม่ทันนะคะ
ครับ เมื่อกี้เนี่ยถ้าดูวงจรปิดในร้านเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่ามันไปติดเสาหรืออะไรบางอย่างหรือโต๊ะนะเนี่ย
กั้นไว้กั้นไว้
เดี๋ยวดูนะ ไม่งั้นนะเห็นไหมฮะ
ไม่งั้นก็คือถ้าเข้ามาอีกก็คือมีคนนั่งเห็นไหมคะที่โต๊ะตรงลูกศรสีแดงอะค่ะ
โอ้โหแล้วเหมือนมี
มีเด็กด้วย
คนนึงเขาลุกไม่ทันเด็กนะเด็กลุกไม่ทันนะฮะ
เด็ก โอ้โห5 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
ครับ
อะไรจะมาเร็วขนาดนี้เอามาดูกันหน่อยนะคะกระบะสีเขียวคันนี้พุ่งเข้าไปชนร้านอาหารอย่างแรงเลยนะคะมีหนูน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่บริเวณโต๊ะที่เกิดเหตุเนี่ยรอดมาได้แบบหวุดหวิดท่ามกลางความตื่นตกใจของคนในร้านที่ต้องวิ่งหนีตายกันนะคะนี่คือเหตุเกิดช่วงกลางดึกเลยนะคะบนถนนสายปลวกแดงป่ายางเนินกระบกอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ ตำรวจพร้อมกู้ภัยลงพื้นที่ตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บ1คนนะคะเป็นเยาวชนหญิงอายุ17ปีอยู่ที่ริมถนนมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งล้มอยู่มีร่องรอยถูกชนก็คือมอเตอร์ไซคันนี้ถูกชนก่อนที่รถจะพุ่งเข้าไปในร้านอีกทีหนึ่งข้าวของในร้านไม่ต้องพูดถึงพังเสียหายเกือบทั้งหมดนะคะส่วนคนขับรถกระบะอายุ38ปีเนี่ยบอกว่าไปบ้านเพื่อนค่ะขับมาถึงที่เกิดเหตุอ้างว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ย ถูกตัดหน้าคือขี่แล้วเหมือนน้องผู้หญิงเขาจะตัดข้ามถนนไป
ครับ
เลยหักหลบรถก็เลยเสียหลักพุ่งไปชนในร้านอย่างที่เห็นนะคะฟังเสียงคนขับกระบะรายนี้ค่ะ
ขับรถมาก็ เห็นมีมอไซค์จะข้ามไปฝั่งนั้น
อ่า ก็เลยหักหลบอ๋อก็เลยพุ่งเข้ามาในร้านใช่ไหมพี่อ๋อตัวพี่ได้รับบาดเจ็บไหม ไม่ได้รับบาดเจ็บเนาะ
กลายเป็นเนี่ยค่ะคือเราก็ไม่ได้อยากให้พี่เขาเจ็บนะแต่ก็คือคนขับกระบะมาเร็วขนาดนี้ไม่เจ็บคนที่ต้องรับเคราะห์แทนคือน้องคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมขณะเดียวกันมีนายมงคลอายุ35ปีที่เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินข้าวกันอยู่กับครอบครัวแล้วก็ลูกน้องนะคะมีเสียงรถ
ครับ
ลักษณะคือเสียหลักแล้วอ่ะเอี๊ยดดังมาแต่ไกลเลยนะคะสิ้นเสียงก็คือมาตูมสนั่นอยู่ที่ร้านของตัวเอง เจ้าของร้านอาหารว่ายังไงรู้ไหม แข่งกันแน่นอนต้องมีการขับขี่รถแข่งกันมาก่อนวอนเลยเลิกเถอะเพราะถ้าคุณพลาดมันจะมีคนเจ็บมันจะมีคนตายชาวบ้านเองก็จะต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยค่ะ
ครับ อืม
มันก็ตกใจเนาะ
ตกใจ
ทุกคนก็ต้องตกใจแหละ
ครับผม
ทำอะไรไม่ถูกเลยก็เพราะมีลูกที่นั่งอยู่ข้าง
ครับ ก็คือ
แล้วก็ครอบครัวลูกน้อง
ครับก็คือรอดบูดบิดนะพี่เนาะ
ทุกคน ครับ
ดีที่ว่ารถมันเบรกก่อนนะพี่เนาะ
แต่ในกรณีนี้ผม ซีเรียสตรงที่เขาแข่งกันมาอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
อ๋อ ครับผม
ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทุกๆคนนะครับ
ครับผม
การแข่งรถผมว่าไปแข่งในสนามดีกว่าถูกต้องตามกฎหมายดีกว่า
ครับผม
คืออันนี้ก็ต้องไปดูนะวงจรปิดฉบับเต็มอ่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะ
ใช่ไหมก่อนหน้าคลิปนี้หรือมุมอื่น
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะได้เห็นว่าเขาแข่งกันมาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ด้วยความที่ตามภาพเนี่ยมันจะมีเนี่ยตามลูกศรมีกระบะขาวคันนี้
ครับ
ฟิวไปก่อนเนี่ยเขาแข่งกับกระบะเขียวจริงหรือเปล่าหรือต่างคนต่างขับเร็วโดยไม่ตั้งใจอ่ะอันนี้ให้ความเป็นธรรมก่อนนะแต่ขับเร็วเนี่ยมันก็อันตรายอยู่แล้วเป็นพื้นฐานก่อนในเบื้องต้นทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็รวบรวมคลิปนี้มาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเพื่อให้ชัดตกลงคุณแข่งกันมาจนคุณไปทำคนอื่นเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเรียกตัวคนขับรถกระบะสีขาวมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยคือถ้าเจอว่าตกลงที่มาที่ไปแข่งรถกันในทางสาธารณะก็ต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ ครับ เอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการเดินทางกันเยอะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับขับรถขับราอย่าใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนั่นเองนะครับ